ว้ายมาว้ายนั่นไงนั่นไงเฮ้ยมันไกลมากเลยอะตายแน่ๆเลยกูจะถึงฝั่งทุกคนช่วยพี่นิวด้วย แล้วสวัสดีค่ะกลับพบกับนิวเช่นเคยนะคะใน AVA Game นะคะวันนี้นิวก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะคะใน map ที่ชื่อว่า Dragon Rage นั่นเองยูฮูโอ้ยตกใครชนค่ะวันนี้นิวก็จะมาเล่นใน map ที่เรียกว่าโอ้โหตื่นเต้นแล้วก็สุดโหดเลยทีเดียวนะคะวันนี้นิวก็จะมาทำการหนีมังกรนั่นเองนะคะมังกรที่แบบว่าโอ้โหดุร้ายมากๆเลยทีเดียวแล้วมังกรเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะคะมีอยู่หลายตัวด้วยกันวันนี้เหมียวชาร์กไม่ได้มาด้วยนะคะโอ้โหวันนี้นิวก็มาคนเดียวนะคะเพราะว่าเหมียวชาร์กเนี่ยกลัวนะคะกลัวมังกรก็เลยไม่ได้มาด้วย <laughs> โอเคค่ะอ๋อก็ยินดีต้อนรับน้องแฟนคลับด้วยนะคะโอเคสวัสดีค่ะตัวเขียวๆตัวนี้ <laughs> ตรงนี้นะคะมันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะอย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นเงินอ่าถ้าใครจะซื้อเงินเนี่ยก็มาซื้อได้เลยนะคะเงินตัวนี้ก็เอาไปใช้ในเกมนั่นเองนะคะต้องใช้เงิน Robux ในการซื้อนั่นเองนะคะอ่าต่อมาซุ้มต่อมาสีเหลืองอันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับรักษานะคะหรือว่า item ต่างๆนะคะที่ใช้ในการหนีมังกรนั่นเองนะคะก็จะบอกราคาอยู่อย่างนี้ก็เป็น bubble นะคะคล้ายๆแบบว่าลูกโป่งหรือเปล่าอ่ะอันนี้เป็นระเบิดนะคะเอาไว้ระเบิดมังกรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็ใช้สำหรับอ่าเป็น item ในการที่จะไปต่อสู้กับมังกรนั่นเองนะคะอ่าอันต่อมานะคะก็จะเป็น item ผม นะคะ item แบบว่าไม่ใช่ผมสิ item แบบว่าก็เป็นผมนั่นแหละเออคล้ายๆแบบว่าเอาไว้ตกแต่งประดับตัวเองนะคะอ่าอย่างนี้นี่มีอยู่เจ็ดสิบสี่โทเค็นนะคะเดี๋ยวนิวขอซื้อเอ่อผมดีกว่าเนาะเฮ้ยมีหมวกอันนี้ด้วยแล้วมีผมอันนี้ด้วยสี่สิบห้าโทเค็น เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ไงเราซื้อมาแล้วนี่ค่ะโอเคเรียบร้อยโอเคค่ะอย่างตอนนี้นิวก็ซื้อผมมาแล้วนะคะเดี๋ยวนิวลองเปลี่ยนดีกว่านี่ค่ะถ้าจะมาเปลี่ยนผมก็ตรงนี้เลย Open Edit นะคะก็เมื่อกี้ซื้อหัวมาแล้วนี่ไงนี่ไงใส่เข้าไปเลยนี่ มีผมแล้ว <laughs> นี่ค่ะมีผมแล้วนะคะนี่ เมื่อกี้แบบหัวใส่แต่หมวกกันน็อก อ่ายินดีต้อนรับน้องทุกๆคนด้วยนะคะที่เข้ามาร่วมเล่นนะคะที่มีรายชื่ออยู่ตรงนี้ขอบคุณที่ follow ตามกันเข้ามานะคะอ่านี่เป็นผมนะคะส่วนอันนี้จะเป็นพวกหน้านะคะอยากเอาหน้าแบบไหนก็เลือกเอาเลยค่ะก็ใช้เงินในการซื้อนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวนี้ขอเปลี่ยนหน้าก็ดีเนาะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นอันไหนเดีย เฮ้ยอันนี้โหอันนี้ต้องสี่สิบอ่ะ โอ้เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวค่อยมาซื้อเพิ่มโอเคค่ะเราเข้ามาใน map แล้วนะคะโอ้โหไม่ได้เลือกเลย <laughs> เข้ามาเฉยเลยนะอันนี้ก็จะเป็น map แบบว่าเป็นเกาะนะคะเราอยู่ในเกาะเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหมังกรชนกระเด็น เมื่อกี้มังกรชนกระเด็นเลยนะคะโอ้โห ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวอ่ะอันนี้ในเวลาประมาณสองนาทีเกือบสามนาทีนะคะเราก็ต้องเอาชีวิตว้ายโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ตายเนี่ยหัวใจลบไปเลยเร็วเร็วขอน้ำขอเฮ้ยกระโดดขึ้นบกโอ้โหใจเหลือแค่สองขีดครึ่งตายแล้วนะคะตอนนี้โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยโอ้โหไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงมาแล้วโอ้ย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 โอ้โหเหลือเวลาประมาณสองนาทีนะคะด้วยกันโอ้ยขอให้รอดขอให้รอด ขอให้รอดนะคะ เดี๋ยวดูซิมังกรอยู่ตรงไหนอะ โอ้โหมีด้วยกันอยู่สามตัวนะคะมีไอ้ม่วงไอ้ขาวไอ้ม่วงไอ้ขาวโอ้ยอย่ามาทางนี้นะเว้ยโอ้ยเฉียดไปนิดเดียวโอ้ขอรอดเถอะขอรอดเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงไหนกันอะ เฮ้ยอย่ามาว้ายนั่นไงเจอจนได้เฮ้ยจะหมดหัวใจจะหมดหัวใจจะหมดโอ้ยโอ้ย อยู่ตรงซอกหลืบนะคะตอนนี้อย่ามาชนอีกนะเหลือพื้นที่ให้เราได้ยืนมันเกาะบ้างโอ้ยตายแล้วโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวเองค่ะโอ้โห เหลือพื้นที่แค่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เซน บนที่ยืน มีที่ให้ฉันได้ยืนบ้างได้หรือเปล่า ว้ายว้ายตายแน่ๆเลยไม่เหลือไม่เหลืออุ๊ยกระด้าโอ้นั่นไงตาย โอ้ไม่รอดนะคะอันแรกมาก็ไม่รอดเลยอ่าเมื่อกี้นิวก็ได้แนะนำหน้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าโทเค็นนิวมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราขอไปดูใน shop ก่อนละกัน อ่ามีอยู่หกสิบเอ็ดนะคะโอเคเดี๋ยวนิวขอซื้ออันนี้แล้วกันเนาะนี่ซื้ออันนี้มาเลยเปลี่ยนหน้าบ้างเปลี่ยนหน้าบ้าง เดี๋ยวหน้าเดิมเบื่อแย่เลยเปลี่ยนหน้าหน่อยโอเคค่ะเราก็มาเปลี่ยนหน้ากันนะคะ เนี่ยเฟกนี่เปลี่ยนอันนี้แลบลิ้นแลบนี่น่ารักมากเลยค่ะโอเคเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยโอเคค่ะเราเปลี่ยนหน้าแล้วอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นการอัปเกรดนะคะนี่ค่ะอัปเกรดมันประมาณว่าถึงว่าอัปเกรดว่าเราเนี่ยสามารถมี skill อะไรได้บ้างอ่าอย่างอันนี้ก็น่าจะเป็นวิ่งไวหรือเปล่าวิ่งไวอันนี้แบบวิ่งไวอันนี้เหมือนมีชีวิตเพิ่มขึ้น อ่าใช้สามสิบโทเค็นเลยทีเดียวนะคะจะสังเกตว่า skill เนี่ยโอ้โหใช้โทเค็นเยอะมากนะคะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีอัตราการรอดสูงนั่นเองรอดจากมังกรนั่นเองนะคะอ่าโอ้ตอนนี้น้องๆเข้ามาเต็มเลยค่ะขอบคุณนะคะอ่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปในที่เลือก map ดีกว่านะคะเดี๋ยวนิวลองไปเลือก map ดีกว่าก็จะให้เราเลือก map นะคะนี่ค่ะมันก็จะมีอยู่สามอันหรือเปล่าเนี่ยนี่จะมีแค่สามด่านนะแล้วแล้วแล้วมันก็ให้เราเลือกเนี่ยว่าเราเนี่ยจะเลือกด่านไหนก็ให้เราไปยืนบนไอ้แผ่นนั้นโอเคตอนนี้เดี๋ยวรอนับถอยหลังนะคะมันก็จะมีให้เราเลือกนั่นเองนะคะยูฮูยินดีต้อนรับทุกคนนะคะวู้ สวัสดีค่ะเย้ วันนี้เราจะมาหนีมังกรกันยูฮู โอเคนี่ค่ะมันก็จะให้เราเลือกด่านนะคะอ่ะเอาด่านนี้แล้วกันนะตรงกลางอุ้ยแต่ด่านแรกเป็นแบบคล้ายๆเกาะภูเขาน้ำแข็งก็น่าเอานะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาด่านนี้ก่อนโอเคค่ะตอนนี้มาแล้วค่ะชื่อ map ว่า Shipwreck Island นั่นเองนะคะโอเคตอนนี้เราก็รอเข้าไปสู่ map กันนับถอยหลังสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ปี๊ดโอเคเข้ามาแล้วค่ะ loading นะคะช่วยแอปเข้ามาแล้วโอ้โหตานี้จะรอดหรือเปล่าเลยเนี่ยโอ้โหมีเรือด้วยนะเรือไททานิกหรือเปล่าตื้อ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 ใครเคยดูเรื่องไททานิกบ้าง โอ้โหดูสิเรือเอียงด้วยตอนนี้เราก็ต้องคอยหลบมังกรนะคะ อุ้ยมาแล้วค่ะตัวหนึ่งไอ้ดำไอ้ดำโอ้โห ต้องดูทิศทางการบินนะคะบอกเลยว่าตั้งแต่เล่นแบบนี้มานะคะอัตราการรอดของนิวเนี่ยเท่ากับศูนย์เลยก็ว่าได้ ไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่เลย เอามังกรไปไหนหมดเรายังไงมาแล้วไอ้ดำอุ้ยไม่ใช่ดำไอ้น้ำเงินโอ้ โอ้โห ปาดเลยปาดดินเข้าไปเลยนะคะน่ากลัวมากๆเลยถ้ามังกรชนทีนึงเนี่ยกระเด็นเลยนะคะกระโอ้ยคือแบบกระเด็นลงไปในน้ำเลยนะคะตกน้ำก็คือตายอ่ะแล้วหัวใจก็มีให้เราแค่ห้าดวงแล้วกว่าจะว่ายขึ้นฝั่งได้นี่แบบโอ้โหเราไม่มี skill นะคะเราไม่ได้ซื้อ skill เราก็ต้องยอมรับณจุดนี้เพราะตอนนี้ยังไม่มีเงินพอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยน้องๆแบบว่ายืนชิลมากเลยนะคะอยู่บนต้นไม้ก็กลัวมันปาดต้นไม้ โอ้โหนั่นไงนั่นไงไอ้ม่วงไอ้ม่วงโอ้โหดูสิ โอ้หลายตัวเลยสามสี่ตัวโอ้โหสี่ตัวเลยทีเดียวเฮ้ยมาทางนี้โอ้โหโอ้โห ว้ายตายแล้ว ปาดหน้าแค้กันทีเดียวโอ้โหตอนนี้เกาะของเราแหว่งแหว่งอย่างมากเลยนะคะ ว้ายมาว้ายนั่นไงนั่นไงเฮ้ยมันไกลมากเลยอะตายแน่ๆเลยกูจะถึงฝั่งทุกคนช่วยพี่นิวด้วยโอ้โหจะถึงฝั่งเมื่อไหร่เนี่ยกระดึบกระดึบโอ้โหตอนนี้หัวใจจะหมดแล้วค่ะถึงฝั่งถึงโอ้ถึงฝั่งนะคะโหเหลือแค่ขีดครึ่งเองนะคะ โอ้โหตอนนี้ก็จะหมดเวลาแล้วด้วยขอให้หมดเวลาไปว้าย <laughs> มาข้างล่างสิเหลือแค่ห้าสิบกว่าวิเองโอ้ยอย่าเพิ่งมาทำอะไรตอนนี้นะเจ้ามังกรโอ้ยมาข้างล่างมาข้างหลังน่ากลัวมากตอนนี้เหลือหัวใจแค่ขีดขีดครึ่งไอ้ กระโดดโอ้โหมาข้างล่างเลยอะโอ้โหน้องคนนั้นโดนชนไปเลยอะว้ายโอ้โห ดูดิอ้ายไม่รอดแน่เลยเอ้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 ยมันกระโดดไม่ขึ้นอึ๊บเฮ้ยรอดรอดรอดเหลือครึ่งนึงเหลือครึ่งนึงเหลือหัวใจครึ่งนึง เฮ้ยอย่าบอกนะมาข้างล่างอีกแล้วโอ้ โอ้ ขอชีวิตรอดก็ไม่ได้ โอ้โอ้แบบจะหมดเวลาแล้วไม่รอดอ่ะโอ้ อะไรเนี่ย จะหมดเวลาอยู่แล้วอ่ะ โอ้โหเสียดายมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูวิดีโอ <laughs> เนี่ยคนผู้รอดชีวิตอยู่นะคะตอนนี้เดี๋ยวประมาณสามสี่โอ้โหเหลือเยอะเลยเหมือนกันเนี่ย อ้าวเฮ้ยไม่รอดแล้วคนที่เสื้อฟ้า <laughs> ไม่น่ารอดนะนายเนี่ยดูท่าละวันนี้นี่เหลืออีกสองคนตรงนี้นะคะ เออเฮ้อเก่งมากๆน่าจะชนะนะโอ้โหยินดีด้วยปรบมือ เก่งมากๆค่ะแล้วก็ game over เรียบร้อยนะคะนิวก็แพ้ไปนะคะในเกือบวินาทีสุดท้ายเกือบจะชนะอยู่แล้วโอ้โห เสียดายมากๆเลยค่ะตายซะก่อนอ่าโอเคเดี๋ยวเรามานับถอยหลังในการเลือก map กันดีกว่าน้องอะไรเนี่ยกล้องกองไผ่ กล่องไพ่ รอดนะคะ น้องคนนี้รอดอะบอกหนูรอดหนูรอดฮู้ยินดีด้วยนะคะยูฮูโอเค ตอนนี้พี่นิวก็ตายนะคะ ก็มาดูด่านต่อไปว่าพี่นิวจะรอดหรือเปล่าอืมตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในหมู่เกาะอ่า Frozen นะคะ Island เนี่ยแข็งนะคะ ไม่สามารถทำลายมังกรได้ มังกรนี่มีความแข็งแกร่งมากๆ ชนทีเดียวปาดหน้าเค้กเลยทีเดียว ต้องขอส่องมังกรก่อนว่ามากี่ตัวตอนนี้ผมไปอยู่บนหลังคากันหมด โอ้โห เปิดมาก็โดน <laughs> เปิดมาก็กระเด็นลงน้ำเลย โอ้โห เจ้ามังกร เจ้าช่างโหดร้ายเหลือเกิน เอาซะแบบไม่กล้าอยู่ที่สูงเลยนะคะตอนนี้ อ่าเออน้องไมกี้นี่หว่า เอ้ย น้องไม้ใช่ไหมเออ น้องไม้ต้องขอว้าโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห อยู่ข้างล่างจะดีกว่าไหมอ่ะ ก็ไม่ปลอดภัย อยู่ตรงไหนก็ไม่ปลอดภัย ขอมองมุมสูงแล้วกันนะ โอ้โห มาแล้วตัวสีส้ม ไอ้ส้ม ไอ้ส้มทิศทางก่อนนะคะ มันมาทาง เอ้ย โอ้โห โอ้โห ปาดหน้าเค้กมาเลย โอ้โห ดูดิ ลอดใต้มานะคะ ปาดข้างล่างเลยอ่ะ โอ้โห น่ากลัวมากๆเลย ว้ายว้ายเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มา มาจากทิศทางไหนเนี่ยโหไม่เหลือพื้นที่ให้ได้ยืนเลยเหรอ พื้นที่โอ้เฮ้ย ตัวอยู่ไหนวะ เอ้ย อยู่ข้างล่าง ทุกคนช่วยด้วย มันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว โอ้ตรงนี้ โอ้โห เหลือหัวใจแค่ดวงเดียวนะคะ ตอนนี้ เวลาอีกประมาณหนึ่งนาที ไม่น่ารอดหรือเปล่า โอ้โห กระเด็น กระเด็นมานี่เลยอ่ะ โอ้ยมังกรมันช่างโหดร้ายเหลือเกิน เฮ้ย โอ้โห เสียวมาก เสียวมาก ที่ได้ยืนได้ไหม แค่นี้ก็จะไม่รอดแล้ว เอาให้น้อง น้องตายไปแล้ว น้องบอกให้พี่นิวระวัง น้องก็จมหายไปเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มานับถอยหลังกัน ห้าสิบวินะคะ ว่านิวเนี่ยจะสามารถชีวิตรอดได้หรือเปล่า โอ้โห มังกรเหลือที่ เหลือที่ให้ยืนได้ไหม เหมือนมันจะมาด้านล่างอีกแล้ว นั่นไง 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 โอ้ จมแล้ว ไม่รอด มังกร โอ้ ไม่รอดอีกแล้วอ่ะ ใครรอดบ้างเนี่ย เดี๋ยวไปดูซิก็รอดประมาณสองคนได้ไหมเนี่ย เออเหลือแค่สองคนนะคะ ตอนเหลือประมาณสองคนได้ สองสามคนน่ะ เนี่ยกำลังเอาชีวิตโอ๊ยโหอยู่กลางน้ำไหมเหรอ จะรอดไหมแล้วเนี่ย กระโดดขึ้นได้หรือเปล่า โอ้ยังได้นะคะ กระโดดขึ้นได้ นี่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 โอ้เก่งน่าดูเก่ง โอ้โห น้องจะรอดไหมอ่ะ จะรอดไหมเนี่ยโอ้ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เฮ้ยเก่งเว้ยโอ้ตอนนี้ game over โอ้โหปรบมือเลยอ่ะรอดนะคะ รอด รอดประมาณสามคนได้นะ น่าจะใช่ โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ ด่านนี้นะคะโอ้โห ขอบอกว่า <laughs> ต้นไม้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยข้างล่าง โอ้โห เป็นรอย <laughs> เป็นโพรง ขึ้นมาได้กันไหมเนี่ย โอ้โห นิวก็เฉียดไปนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวขอดูทิศทางมังกรกันนะ มันมาตรงไหน เออเหอะเป็นรอยบุ๋มลงไปเลย มาแล้วค่ะ ไอ้ส้ม ไอ้ส้ม ไอ้ส้มมา ไอ้ส้ม ไอ้แดงก็มา โอ้โห โอ้โห เป็นไงเรา โอ้ยกระเด็นเลย โอเค ยังขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้อยู่ อยู่ข้างบนมันจะดูแบบว่าดูวิวโอเคกว่านะ โอ้โห มาทางนี้ปาดเลยไอ้แดง ไอ้แดง เฮ้ย เฮ้ย ข้างล่าง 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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้ส้มไอ้ส้มโอ้ยน่ากลัวน่ากลัว เฮ้ย เนี่ยตอนนี้เกาะของเราแหว่งอีกแล้วโอ้โหทำไมไม่ไปโจมตีฝั่งนู้นบ้างมาโจมว้ายมาโจมตีอะไรแต่ฝั่งนี้ ไม่ <laughs> ไปฝั่งนู้นบ้างเลยโอ้แต่ฝั่งนู้นแหว่งไปแล้วนะโอ้โหมาอีกแล้วไอ้ส้มตายแล้ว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 เว้ยดูดิตรงกลางนี่แหว่งหมดแล้วอะโอ้โหรู้สึกว่าเนี่ยอยู่ฝั่งนี้คนเดียวเลยนะคะแล้วก็ไปอยู่กันสี่ห้าคนอยู่ตรงนู้นอุ้ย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 นู่นๆไปตรงนู้นให้หมดเลยไม่ต้องมาตรงนี้ <laughs> เหมือนเหมือนแช่งคนที่อยู่ฝั่งนู้นเนาะแต่ว่าไปอยู่ตรงนู้นให้หมดเลยอะอ้าว อุ้ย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  โอ้ยน่ากลัวมากโอ้เหลือเวลาตั้งหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที โอ้โห ปาดเลยปาดข้างล่างเข้าไปเร็วสิขอชนะสักครั้ง ขออยู่มีชีวิตรอด ไอ้เขียวไอ้เขียวมาโอ้ยส้มก็มาไอ้โอ้โหมังกรบางตอนนี้ต้องมองมุมสูงนะคะตอนนี้ มองมุมแบบใกล้ๆไม่ได้เลยเราจะได้ระวังมังกรถูกโอ้โหมาทีเดียวสองตัวสามตัวโอ้โหตอนนี้เกาะแหว่งมาก เกาะแหว่งมากนะคะโอ้โหน้องคนนั้นอยู่ตรงเฮ้ยไอ้แดงไอ้แดงอย่ามาทางนี้ไอ้แดงอย่ามาทางนี้ โอ้โหไอ้ดำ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  โหอย่ามานะจะหมดเวลาแล้วนะคะตอนนี้เราก็นับถอยหลังนะยี่สิบวิโอ้โห จะรอด จะรอดอยู่แล้วไม่ให้โอกาสรอดบ้างเลยอย่ามานะเว้ยแปด เจ็ด หก ห้าสี่จะรอดไหม โอ้โห game over วู้ เย้ โอ้โห เล่นมารอบที่สามนะคะเพิ่งรอดเอ่อตอนนี้นี่ก็ขึ้นมาเลเวลห้าแล้วนะคะยูฮู เย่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 มาแล้วค่ะอ๋อ ด่านนี้ด่านแรกที่นิวเข้ามาเลยตอนที่นิวตายเนี่ยเราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันนะคะเจ้ามังกรเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกโหมังกรสีชมพูก็มีมุ้งมิ้งมากมังกรสีชมพูจะสังเกตว่าถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้เงินโทเค็นเยอะนะคะเยอะกว่าที่เราแบบว่าเอาชีวิตไม่รอดนะถ้าเกิดเราชีวิตรอดเนี่ยเงินโทเค็นมันจะขึ้นอ้าว โอ้โหไอ้ม่วงไอ้ม่วง <laughs> ปลดไว้ชีวิตข้าเถอะเจ้ามังกร โหมันโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยเฮ้ยตกน้ำโดนรู้สึกว่าจะปลายปลายเท้าแตะน้ำไปนิดนึงก็ชีวิตยังไม่ลด ชีวิตยังไม่ลดเพราะว่าโดนว้าฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยโอ้กระเด็นมานี่เลยอ่ะโอ้โหเจ้ามังกรเจ้าเห็นข้าเป็นตัวอะไรเอ้าข้าก็เห็นเจ้าเป็นแค่คนนะสิข้าจะกินเจ้าโอ้โหมังกรโหดร้ายมากๆเลยนะคะเนี่ยโอ้ไอชมพูไอส้มโอ้โหตกน้ำตกน้ำป๋อมแปมอือหือกระโดดขึ้นก่อนตอนนี้หัวใจลดไปโอ้โหเกือบเกือบดวงแล้วนะคะน่ากลัวมากๆเลย ถ้าเหมียวชาร์กอยู่ เหมียวชาร์กก็คงไม่กล้ามา ก็คิดถูกอะไรเหมียวชาร์กโอ้โห เดี๋ยวนะคะโหรอดใต้น้ำลงไป ตอนนี้มีใครรอดชีวิตอยู่บ้างไหม โหรู้สึกว่าจะยังมีคนรอดชีวิตอยู่เยอะเหมือนกันนะคะเราต้องดูทิศทางมังกรเฮ้ยโอ้โหมาทีเดียวสามตัวโอ้โหโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปนู่นไปนู่นไปนู่นโอเคโอเคโอ้แล้วมาเกาะกลุ่มอยู่นี่ถ้าตายนี่คือตายหมู่เลยนะโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยมาแล้วข้างล่างข้างล่างนั่นไงเห็นเห็นทันโอ้โห โดนปีก โดนปีกชมพูปาดเข้าไปโอ้โหยังขึ้นบกได้โอเค รอดอยู่รอดอยู่มีน้องบอกว่าให้สู้ๆนะคะขอบคุณนะคะก็พี่นิวก็สู้จนตัวจะตายแล้วตอนนี้โอ้โหจะรอดหรือเปล่าเนี่ยด่านนี้เฮ้ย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 ไอชมพูมาชมพูมาโอ้โหไปทางนู้นไปทางนู้นก่อนกระโดดชึบโอเค โอ้โห โอ้ยไม่เหลือที่ให้ยืนบ้างเลยเจ้ามังกร โอ้โหดูดิกวาดเรียบเลยนะคะโอ้ย โอ้โหโอ้โหยังดี ชนมาอยู่บนบกขอบคุณ มาอยู่ที่แบบว่าที่ยืนเยอะกว่าเดิมตอนแรกนึกว่าจะชนมาอยู่ในน้ำอ่ะชนมาอยู่บนบกแล้วก็ที่ยืนเยอะว้าเออแหว่งโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวนะคะอุ้ยจะหมดเวลาแล้วจะชนะหรือเปล่าเร็ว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 โอ้โหยูฮู เย้ รอดรอดรอดยูฮู อ่า ยูฮูรอดนะคะเย้โอเคค่ะวันนี้นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกับนิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นแบบอะไรโอ้ยเดี๋ยวเป็นแบบอะไรก็ต้องคอยติดตามกันนิวด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า แล้วน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณที่ติดตามเข้ามาเล่นนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยูฮูรักน้องๆทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบายอุ้ยเราไปเล่นกันต่อดีกว่านะถึงเราจะปิดคลิปแล้วแต่เราก็สนุกกันต่อดีกว่ายูฮู